เฮ้ย
ไปแล้ว
ยัง
ตีครับสอง
ดี
อยู่บ้าน
ด้าน
ค่ะ
เออ
ได้ได้ได้
เฮ้ยเบรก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 เออ
มาว่ะ
เฮ้ยลูกขวาลูกใครลูกย่อยเหรอ
ฟรีแอร์ฟรีไฟ
สองแต้มเลยตอนเนี้ย
ไม่เข้าก่อนไหม
อุ้ยโดนแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
เหลือหนึ่งเข้าต่อ
ใช่กลับบ้านไง
โอ้นี่คนทำ
นี่ทำงานเป็นทีมเฮ้ยโอ้เฮ้ย
มีหัวเราะเลยเฮ้ย
ยิงลูกตัวเองออกเลย
เอ้ย
มาวะ
เอา
สองแต้ม
เข้าขากันเหรอสีฟ้าสีเหลืองเข้าขากันเหรอ แล้วไปบ่น
รวมทีมแล้วนะตอนนี้รวมทีมแล้วตอนนี้รวมทีมแล้ว
โอ้โห สองทุ่มครึ่ง
มาเปลี่ยน
เมื่อกี้ไม่เข้าครับ ก่อนกูเส้นอะไร เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยโอ้โหคนออกกำลังกาย
ปวดเข่า
ไปนั่งเฉยๆนะเอออ้าวลุกไม่ได้ เออกระโดดหนี
มาเลยเดียว
มีบอกเอาก่อนขึ้นมา
ไม่ไม่ได้พูด
เย้
เนี่ยมันต้องอย่างนี้
มาว่ะ
ไปไปไป ตอนแรกจะบอกที่โหลยอะไรกันอยู่เลย
ไม่ได้พูดพี่เจ
เอาต่ออยู่
ดีไหม
ตีเปลี่ยน
แผลนี้เป็นแผลเป็นเลยนะ พี่ไม่ได้พูดนะแต่นี่จริงชัดมาก ได้ดิมิน ได้ดิมิน
มานิดเดียว
ไม่ได้รู้ไหม
เอาเลยเอาอะไรแล้วลูกนะ
เอาเลย
ตีออกอย่างเงี้ย
เปลี่ยนสองแต้ม
โอ้เด้เมื่อกี้นะเมื่อกี้บอกต้องทำอย่างนี้นะทำอย่าง
เอาสองแต้ม
มีตรงกลาง
ถ้าตีก็ตีดำอะ
ดำกลาง
ขวา
เออนั่นแหละ
เอาแต้มเอาแต้มเอาแต้ม
โอ้โหไม่ไหวว่ะทีมเราอ่ะเป็นอย่างเงี้ยไม่ไหวว่ะ
เปิดเว้ย
เปิด
เปิดนะ
เปิดได้แม่นมาก
เปิดช่อง
กำลังคิดอยู่ให้จนเบาๆก็เปลี่ยนแหละ
เปิดมันเปิดได้ไม่ชน
นี่ไงเปิดช่อง
เอาละแล้วตัวแบกต้องออกมาแล้วเนี่ย ตัวแบกต้องออกมาแล้ว
เปิดช่อง
เปิดให้พี่ตั้ม
เออ
ตั้มบอกไม่จำเป็น ตั้มบอกถามก่อนถามตั้มก่อน
ต้องการไหม
ทำไมเขาจะทำให้สองแต้มเลยนะ
เออ
เปลี่ยน
ตั้มบอกแบกอยู่คนเดียว
เอาอีกแล้ว
เปลี่ยน
เสียหนึ่งวะ
เสียหนึ่งเสียหนึ่ง
เอาเสียหนึ่งตีรับสอง
เฮ้ย
เฮ้ยแมลงอะไรวะ
เออนี่แหละแมลง แมลงตัวน้อยจับตรงนั้น
ได้หรือเปล่าพี่เจแบบเนี้ย
เอาเสียได้อยู่
เจ๊เริ่มเป็นมือตีเถอะมาเป็นมือเข้าเลย
เล็งไว้แล้ว
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
เดี๋ยว
โอ้ยตีไม่ได้เลย
ทำแต้ม
เอาเสียหนึ่ง
เสียสองเลยเอาหมดแล้ว
เจ๊
โอ้โหกำลังใจกูเหมือนด่า
เหมือนจับผิดอยู่เลยอะ
โอเคสอง
เอาสองแต้ม
กว่าจะมา
เจ๊
เธอเข้าเถอะเธออย่างดีเลย